อันนี้แชมพูสุนัข แชมพูอาบน้ำสุนัขแสนรัก เรามักจะเจอสุนัขแสนรักของเราเนี่ยเป็นโรค ผิวหนัง คันขนร่วงอะไรพวกนี้นะ เลยผมก็คิดสูตรแชมพูสุนัขแสนรักขึ้นมานะครับ ใกล้เคียงกับสูตรที่ใช้กับมนุษย์เลยนะครับ กับแชมพูมนุษย์เนี่ย ใกล้เคียงกันที่สุดเลยครับ มีประโยชน์มากครับ หอมสดชื่นเป็นธรรมชาติด้วยครับ อันนี้จะเป็น น้ำยาล้างห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำทั่วไปก็จะใช้สารเคมีเป็นหลัก แต่ของสวนกล้วยนี่ครับ เราจะมีการผสมพวกสมุนไพร เข้าไปด้วย ซึ่งมีประโยชน์และมีคุณค่ามากครับ ตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นของสูตรอีกตัวหนึ่งครับ น้ำยาล้างซักอเนกประสงค์ นะครับ ใช้ทั้งล้างทั้งซักเลยครับ เช่นล้างถ้วยจานชามเครื่องสุขภัณฑ์ล้างห้องน้ำ ล้างพื้นเซรามิกพื้นคอนกรีตเลยนะครับ ล้างรถ ล้างบ้านเรือนอาคารนะครับ แล้วก็ยังแถมไป ซักเสื้อผ้าซักเครื่องนุ่มห่มนะครับ มุ้งหมอนอะไรได้หมดนะครับผ้าห่มเสื้อผ้าก็ซักได้สะอาดเกลี้ยงครับ ครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการล้างมือนะครับ ซึ่งในขณะปัจจุบันนี้ถือว่าการล้างมือ จำเป็นมากนะครับ เราจำเป็นจะต้องล้าง แบคทีเรียไวรัสอะไรต่างๆที่ติดมากับ มือกับท่อนแขน เพื่อที่จะไม่ให้เข้าสู่ร่างกายนะครับ ป้องกันการเกิดโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ครับ อันนี้ นอกจากใช้สารเคมีสังเคราะห์แล้วเราก็มีการใช้สมุนไพรเข้าไปร่วมด้วยนะครับ อันนี้จะมีทั้ง มีไพลด้วยครับ มีไพลมีขมิ้นอะไรเงี้ยนะมีมะกรูดนะครับ ทุกผลิตภัณฑ์ที่เราปรุงสูตรเป็นสินค้าขึ้นมาทุกตัวเนี่ยครับ ทุกตัวที่เราทำนี่นะครับสำหรับที่สวนกล้วยส่วนที่ผมรับผิดชอบนี่นะครับ ผม จะเน้นลดปริมาณสารเคมีสังเคราะห์อันตรายลง เพราะรู้ว่ามันมีทั้งคุณและโทษ ถ้าเราใช้มากเกินควรปริมาณเกินควร ก็จะใช้พวกสารสกัดจากธรรมชาติจากสมุนไพร พืชผักผลไม้ ซึ่งมีมากมายอุดมสมบูรณ์ในเมืองไทยในประเทศของเราเนี่ย เอามาใช้ก่อเกิดประโยชน์ให้สูงสุดนะครับ และเป้าหมายสุดท้ายที่เราต้องการที่เราทำ ผลิตภัณฑ์พวกนี้เข้ามานะครับ ก็คือการมีส่วนร่วมในการที่จะ อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ลดปริมาณสารเคมีอันตรายลง นะครับ เพื่อสุขภาพอนามัยของ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนร่วมชาติและร่วมโลกนะครับ จะได้ มีสุขภาพที่ดีนะครับ แข็งแรง มีความสุข สดชื่นนะครับ สบายอกสบายใจนอนหลับสบายนอนตาหลับนะครับ นอกจากเป้าหมายในเรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับอันหนึ่งที่เป็นหัวใจนะครับทำให้มีพลังขับเคลื่อนในการที่จะทำผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเนี่ยครับ ก็คือการน้อมนำ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพ่อหลวงเนี่ย เข้ามาสู่วิถีชีวิตการดำเนินวิถีชีวิต ให้อยู่เย็นเป็นปกติสุข ทั้งตัวเองคนรอบข้างนะครับเพื่อนร่วมประเทศร่วมโลกนะครับ ได้อยู่กันอย่างมีความสุขนะครับปลอดภัยจากโรคร้ายนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ